หลังวัย 60 หากคุณยังมี3สิ่งนี้ชีวิตของคุณจะปลอดภัยจากเคราะห์ร้าย แต่เมื่อสิ่งหนึ่งในนั้นหายไปสิ่งที่ตามมาอาจทำให้คุณไม่กล้าหายใจเลยทีเดียวเขาจะรอดหรือไม่มาเปิดเผยความลับนี้ไปพร้อมๆกัน เรื่องสั้นหลังวัย 60 ถ้ายังมี3สิ่งนี้ถือว่าคุณเป็นคนมีบุญวาสนาอย่างแท้จริง แสงแดดยามบ่ายทอดเงายาวผ่านหน้าต่างไม้เก่าเสียงลมหายใจแผ่วเบาดังขึ้นในห้องที่เงียบสนิท คุณลุงทวีนั่งอยู่บนเก้าอี้หวายตัวเดิมสายตาเหม่อมองออกไปนอกชานบ้านมือข้างหนึ่งลูบคลำลูกประคำไม้สักที่เก่าคร่ำ ชีวิตหลัง 60 ไม่ง่ายเลยนะเขาพึมพำกับตัวเอง ข้างกายมีนาฬิกาเรือนเก่าที่หยุดเดินไปนานแล้วเวลาถูกทิ้งไว้ตรงนั้นไม่เดินหน้าไม่ถอยหลัง ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านทันใดนั้นเสียงกุกกักดังมาจากหลังบ้าน เสียงฝีเท้าหนักๆเดินผ่านหน้าต่างไปอย่างรวดเร็ว หัวใจของลุงทวีเต้นแรงขึ้นนิ้วมือกำลูกประคำแน่นกว่าเดิม เขาหันไปมองรอบตัวบ้านเงียบสนิทไม่มีใครอยู่เลยตั้งแต่เช้า แล้วเสียงนั้นมาจากไหน เสียงฝีเท้ายังคงดังขึ้นเรื่อยๆคราวนี้ใกล้เข้ามา เหมือนใครบางคนกำลังเดินวงเวียนอยู่รอบบ้าน ลุงทวีสูดหายใจลึกความทรงจำบางอย่างย้อนกลับมาในหัว ถ้ายังมี3สิ่งนี้ถือว่ามีบุญวาสนา เขานึกถึงคำพูดของเพื่อนเก่าที่จากไปนานแล้ว แต่ตอนนี้เขาไม่แน่ใจอีกต่อไปแล้วว่าตัวเองมีบุญหรือมีเคราะห์กันแน่ เสียงฝีเท้าหยุดลงทันทีข้างๆหน้าต่าง เงาดำๆปรากฏขึ้นตรงกระจกฝ้า มันไม่ขยับแต่มันอยู่ตรงนั้น ลุงทวีกลืนน้ำลายลงคอช้าๆมือเริ่มสั่น แล้วเงานั้นขยับเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น แสงแดดที่ส่องผ่านกระจกฝ้าดูเหมือนจะหม่นลงเงาดำยังคงหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น ลุงทวีไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียวลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดเจนในหูของตัวเอง แล้วเงานั้นก็เคลื่อนที่อีกครั้ง ช้าๆราวกับกำลังมองหาอะไรบางอย่าง ใครน่าลุงทวีรวบรวมความกล้าตะโกนออกไป ไม่มีเสียงตอบรับ เงานั้นหายไปในเสี้ยววินาทีราวกับไม่เคยมีอยู่ ลุงทวีลุกขึ้นช้าๆขาสั่นเล็กน้อยเขาหันไปมองรอบๆบ้าน เงียบ เงียบจนผิดปกติ แม้แต่เสียงนกเสียงลมก็เหมือนถูกกลืนหายไป เขาค่อยๆก้าวไปทางหน้าต่างมองออกไปข้างนอก แค่ต้นไม้ไหวตามแรงลมกับเงาของกิ่งไม้สะท้อนอยู่บนผนัง บางทีเขาอาจคิดไปเอง แต่ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหู จำฉันได้ไหม ลุงทวีสะดุ้งสุดตัวรีบหันขวับไปมองด้านหลัง ไม่มีใคร ไม่มีอะไรเลย เขายืนนิ่งความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย มือยังคงกำลูกประคำแน่นหัวใจเต้นระรัว จากนั้นเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากประตูหลังบ้าน เสียงเคาะ ครั้งหนึ่ง สองครั้ง สามครั้ง แล้วเงานั้นก็กลับมาอีกครั้ง ลุงทวีตัวแข็งทื่อสายตาจับจ้องไปที่ประตูหลังบ้าน เสียงเคาะเมื่อครู่ยังดังก้องอยู่ในหู ครั้งหนึ่ง สองครั้ง สามครั้ง เงาดำนั้นยังอยู่ที่เดิมคราวนี้มันดูชัดขึ้นกว่าเดิม เหมือนมีรูปร่าง เหมือนเป็นใครบางคน หรือบางอย่าง ลุงทวีสูดหายใจลึกพยายามควบคุมสติ ใครอยู่ตรงนั้น เขาตะโกนออกไปอีกครั้ง เงานั้นยังคงนิ่งไม่มีเสียงตอบกลับ เพียงแค่ความเงียบอันหนักอึ้ง แล้วจู่ๆประตูก็ส่งเสียงดังแกรก มันค่อยๆเปิดออกเองช้าๆ แสงแดดจากด้านนอกส่องเข้ามาแต่ข้างนอกกลับดูมืดกว่าปกติ ลุงทวีถอยหลังอย่างระมัดระวังหัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้น จากตรงประตู ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา และแล้วบางสิ่งก็พุ่งออกมาจากเงามืด ลุงทวีผงะถอยหลังแทบไม่ทันหัวใจเหมือนจะหยุดเต้น บางสิ่งนั้นเคลื่อนที่เร็วมากราวกับลมพายุพุ่งเข้าหาเขา เงาดำพุ่งผ่านประตูร่างของมันสูงใหญ่เกินกว่ามนุษย์ปกติ ดวงตาสีแดงวาววับส่องประกายท่ามกลางความมืด มันไม่มีหน้า มีเพียงความว่างเปล่าที่ดำมืดลึกจนเหมือนหลุมไร้ก้นบึ้ง ลุงทวีพยายามก้าวถอยหลังมือกำลูกประคำแน่นจนข้อขึ้นสีขาว ไปให้พ้น เขาตะโกนออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ แต่เงานั้นไม่หยุดมันขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ และในจังหวะที่ลุงทวีคิดว่าทุกอย่างจบสิ้น เสียงกระดิ่งใบเล็กๆก็ดังขึ้นจากกระเป๋าเสื้อของเขา กริ๊งกริ๊ง เงาดำชะงักกระทันหันราวกับถูกอะไรบางอย่างสะกดไว้ ลุงทวีรีบล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า ปลายนิ้วแตะเข้ากับกระดิ่งใบเก่าที่เขาเก็บไว้นานหลายสิบปี มันเป็นของจากอดีต ของที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้ครั้งหนึ่ง และตอนนี้มันกำลังจะช่วยเขาอีกครั้ง เสียงกระดิ่งยังคงดังกริ๊งกริ๊ง เงาดำสั่นสะท้านเหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่มองไม่เห็น ลุงทวีรู้สึกถึงแรงกดดันรอบตัวค่อยๆลดลงอากาศที่หนาวเย็นเริ่มคลายตัว เขาไม่รอช้ากำกระดิ่งไว้แน่นแล้วเขย่ามันอีกครั้ง กริ๊ง ทันใดนั้นเงาดำกรีดร้องเสียงแหลมสูง มันบิดตัวไปมาเหมือนร่างกายของมันกำลังสลาย ลมแรงพัดกระหน่ำไปทั่วบ้านข้าวของสั่นไหวเหมือนถูกแรงบางอย่างกระแทก ลุงทวีต้องใช้มือข้างหนึ่งจับเสาบ้านไว้ไม่ให้ล้มลง ดวงตาของเงาดำที่เคยแดงวาบค่อยๆมืดลง เสียงร้องของมันค่อยๆเบาลง ร่างของมันค่อยๆเลือนหายไป และในที่สุด มันก็หายไปในอากาศราวกับไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรก บ้านทั้งหลังกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง ลุงทวีทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจหนัก มือยังคงกำกระดิ่งแน่น เขาก็มองมันดวงตาเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย กระดิ่งใบนี้ ของสิ่งนี้ เป็นหนึ่งในสามสิ่งที่เพื่อนเก่าของเขาเคยพูดถึง ถ้ายังมีสามสิ่งนี้ถือว่ามีบุญวาสนาอย่างแท้จริง แต่ตอนนี้ เขายังเหลืออีกสองสิ่งหรือเปล่า และที่สำคัญ นี่มันจบแล้วจริงๆหรือ ลุงทวีจ้องกระดิ่งในมือดวงตาสั่นไหวด้วยความคิดที่ยังค้างคา ลมหายใจยังหนักหน่วงแต่บรรยากาศรอบตัวเริ่มสงบลง เงาดำหายไปแล้ว แต่ความรู้สึกบางอย่างยังคงอยู่ เขาค่อยๆลุกขึ้นใช้มือปาดเหงื่อบนหน้าผาก ขาที่ยังสั่นทำให้เขาเดินได้ช้าแต่เขาก็พาตัวเองไปที่หิ้งพระหน้าห้อง มือเหี่ยวย่นหยิบรูปถ่ายเก่าๆขึ้นมามอง เป็นรูปของเพื่อนเก่าที่จากไปนานแล้วคนที่เคยเตือนเขาเรื่องสามสิ่ง ถ้ามีของเหล่านี้ติดตัวชีวิตจะไม่ตกต่ำและเคราะห์ร้ายจะถูกปัดเป่า ลุงทวีพึมพำคำพูดนั้นเบาๆ เขามีกระดิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในสามสิ่งที่ว่า แต่แล้วสิ่งที่สองล่ะ เขานึกถึงสิ่งที่เก็บไว้ในห้องเก็บของหลังบ้าน บางอย่างที่เขาไม่ได้แตะต้องมานานหลายสิบปี หัวใจเริ่มเต้นแรงอีกครั้ง แม้บ้านจะกลับมาเงียบแต่ความรู้สึกแปลกประหลาดยังไม่หายไป เขาไม่แน่ใจว่าเป็นเพียงความหวาดระแวงหรือบางสิ่งยังคงอยู่ แต่มีเพียงทางเดียวที่จะรู้ได้ เขาต้องไปดู ว่าสิ่งที่สองยังอยู่ที่นั่นหรือไม่ ลุงทวีกลืนน้ำลายลงคอช้าๆสายตาจับจ้องไปทางประตูห้องเก็บของ มันเป็นประตูไม้เก่าสีซีดจางจากกาลเวลา เขาไม่ได้เปิดมันมานานหลายสิบปี มือเหี่ยวย่นเอื้อมไปจับลูกบิดมันเย็นเฉียบจนรู้สึกเสียววาบไปถึงกระดูก ถ้ายังมีสามสิ่งนี้ชีวิตจะปลอดภัย เสียงของเพื่อนเก่ายังคงดังก้องในหัว เขาผลักประตูช้าๆ แกรก บานประตูเปิดออกเผยให้เห็นห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นอับ แสงสลัวจากด้านนอกส่องเข้าไปเผยให้เห็นของเก่ามากมาย ข้าวของที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาถูกวางกองทับกันอย่างไร้ระเบียบ แต่สายตาของเขากลับจับจ้องไปที่สิ่งหนึ่งตรงมุมห้อง กล่องไม้เก่าแก่ มันถูกห่อด้วยผ้าขาวบางที่เริ่มเปื่อยยุ่ยจากกาลเวลา หัวใจลุงทวีเต้นแรงขึ้น เขารู้ว่าสิ่งที่สองอยู่ข้างในนั้น มือสั่นเทาค่อยๆเอื้อมไปแกะผ้าออก ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากมุมมืดของห้อง เสียงเหมือน เสียงลมหายใจ แต่เป็นลมหายใจของใคร เขาอยู่คนเดียวใช่ไหม ลุงทวีชะงักร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เสียงลมหายใจนั้นหนักชัดเจนและอยู่ใกล้มาก เขาค่อยๆหันไปมองด้านหลัง ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่นั่น หรือว่าเขาจะคิดไปเอง เขาสูดหายใจลึกพยายามสะกดความกลัวแล้วหันกลับมาที่กล่องไม้เก่า มือเหี่ยวย่นเปิดฝากล่องอย่างระมัดระวัง ข้างในมีมีดพกเล่มเล็ก มีดเล่มนี้เป็นของพ่อเขา ของที่พ่อเคยให้ไว้ก่อนจากโลกนี้ไป มีดเล่มนี้คอยปกป้องเราไม่ใช่เพราะคมของมัน แต่เพราะความศรัทธา คำพูดของพ่อย้อนกลับมาในหัวอย่างชัดเจน นี่คือสิ่งที่สอง กระดิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีดของพ่อ เขาเหลือเพียงสิ่งสุดท้าย แต่ก่อนที่เขาจะคิดอะไรต่อเสียงลมหายใจนั้น เงียบหายไปแล้ว รอบตัวกลับมาสงบอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างจบลงแล้ว เขาถือมีดไว้แน่นในมือแล้วพยักหน้าให้ตัวเอง เขาไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในวันนี้เป็นแค่ความบังเอิญหรือเป็นอะไรที่มากกว่านั้น แต่เขารู้ว่าเขายังอยู่ และเขายังมีสองสิ่งที่ช่วยให้เขาผ่านมันมาได้ เหลืออีกเพียงหนึ่ง แต่เขาจะไม่รีบร้อน เพราะตอนนี้ เขายังมีลมหายใจ และนั่นอาจเป็นสิ่งที่สามที่แท้จริงมาตลอด จบ